สวัสดีครับ แดน แซ่บ อยู่ช่องนี้มีสปอนเซอร์ สปอนเซอร์คือวัด เพราะเราอาศัยวัดกินนะครับ อันนี้มาม่าแม่ครัวให้มาสองห่อ ช่วงนี้ก็จะกินมาม่าบ่อยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะกินมาม่าไปถึงไหนนะครับ ปกติก็จะไม่ค่อยกินมาม่า เพราะก็รู้อยู่ว่ามาม่ามันมีประโยชน์และจุดๆๆ นะครับ ประโยชน์ก็มี ไม่มีประโยชน์ก็มี กินบ่อยก็ดี ไม่กินบ่อยก็ดี มา กินกันเลย สุด อูมามิ ของทุกอย่างกินพอดีก็มีประโยชน์ กินเกินก็มีโทษ บ่อยากสิพากย์ว่าชีวิตเรา ชีวิตข่อยมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ตอนนี้หน้าที่การงานก็สั่นคลอน ไม่รู้จะไปต่อได้ หรือจะหยุดอยู่แค่นี้ จะพอส่ำนี้ มองไม่เห็นจุดยืนชีวิตของเจ้าของเลย ที่เว้าแปนๆ ก็คือ มีชีวิตไปมื้อๆ หนึ่ง ว้าย ถืกผู้ใหญ่ทิ้งคัก บ่น่าครับ มาเฮ็ดกับเฮาแบบนี้เลย เรียกร้องกี่ที ผลออกมาก็เงียบกริบ พวกผมจะอดตายอยู่แล้วครับ แต่พวกท่านน่ะ มีเงินเดือนสบาย เงินเดือนที่ชัดเจน พวกผมต้องดิ้นรน ต้องลุ้นว่า แต่ละเดือนจะได้เงินมาแบ่งกันเท่าไหร่ แบ่งปันกันเท่าไหร่ ได้พันก็ต้องอยู่ ได้พันก็กินพัน ได้ 2,000 ก็กิน 2,000 ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรได้เลย ผู้อยู่ เป็นผู้บังคับบัญชา หรือผู้ที่มีหน้าที่ดูแล ใช่สิ ท่านมีเงินเดือนประจำเนาะ ไอเรานี่เปรียบเหมือนมีเงินเดือนก็ซ้ำว่าบ่มีเงินเดือนประจำ ได้ตามมีตามเกิด เหมือน ทำบุญเหมือนทำผ้าป่า ถ้ามีคนทำบุญมากก็ได้ เงินเดือนใช้มาก ถ้ามีคนทำบุญน้อย ก็ได้เงินน้อยเหมือนผ้าป่านะครับเป็นแสนเป็นล้านบางทีได้2 บาท มี2 คนก็มาแบ่งกัน คนละบาท จังเสีย ชีวิตเรา องค์กรนี่มัน ทำไมเป็นอย่างนี้ กินมาม่าต่อไป ผลไปก็ไม่มีใครช่วยเราได้หรอก ใครไม่รู้ก้นบึ้งจริงก็บอกให้เราสู้สู้เอาอะไรมาสู้หรอครับ ชีวิตมันต้องเดิน ด้วยปัจจัย โดยเฉพาะเงินสำคัญที่สุด ถ้าไม่ดีมันก็ขับเคลื่อนอะไรไม่ได้ หัวหน้า เห็นใจพวกผมนะ นี่ นั่งกินมาม่าแล้วเนี่ย ท่านสบาย คอยแล้ว ที่ต่อสู้ไปถึงไหนแต่ผลการต่อสู้นี่ มันจะประสบความสำเร็จส่ำใด บางคนโดนหายตายจากเกษียณไปแล้วก็มี เห็นใจพวกผมแน่ ก็มีที่ระบายครับขอ TikTok ตัวเองระบาย มา ผมมามีน้ำกัน สุด อูมามิ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ในช่อง TikTok และช่อง YouTube ของแดนแซดอยู่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ได้มันจะมีมาจุนเจือ ถ้ามีคนติดตามเยอะได้โปรดช่วยผมด้วยครับผมมีทางเดียวตอนนี้คือช่อง ที่จะช่วยให้ผมมีชีวิตรอด ไม่ต้องกินมาม่าอีกต่อไป บ่อยๆ ตอนนี้ค่างวดรถผมก็ไม่ได้ส่ง2 งวดแล้วนะครับ ผมไปสมัครรายการร้องเพลงอะไรต่างๆก็เงียบกริบครับ หาทางช่วย หาทางออก รอ ส่วนเงินเดือนประจำก็รอครับ ผ่านมาแล้วเกือบปี ก็ยังมิดอีดีจากหน่วยงานใหญ่ ตอนนี้เลยไม่รู้ว่า จะไปต่อหรือพอสำนี ช่วยบอกผมหน่อยครับว่าทางออกของผมคืออะไร ทำอะไรที่มันจะได้เงินตอนนี้ ไวๆครับไม่งั้นผมถูกยึดทุกอย่าง ไม่เหลือครับไม่เหลืออะไรเลย บอกตรงๆเหลือแต่หำ อูมามิ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บาย